อะไร อะไรลูกจูเนียร์ จูเนียร์ หนูเป็นไรลูก ฮะ น่ะแม่เจ็บนะเอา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 แม่เจ็บแม่เจ็บ แม่เจ็บแม่เจ็บเออไม่ขัดแม่สิลูก ไม่ขัดแม่สิลูกแม่เจ็บ ง่วงเหรอโอ้หนูง่วงหนูไปเรียนกลับมาหนูเหนื่อยหนูง่วง โอ้ ครูนี่สอนยากสอนหนักขนาดนั้นเลยเลยลูก ฮะ ครูหนูสอนหนักขนาดเลยเหรอกลับมาถึงบ้านแล้วง่วงขนาดนี้ฮะ ฮะ หนูเรียนตั้งใจเรียนหรือเปล่า หนูตั้งใจเรียนหรือเปล่าเนี่ยฮะ น่ะน่ะแม่อย่ายุ่งแม่อย่ามากวนหนูหนูจะนอนใช่ไหม ฮะ เรียนหนังสือหนักมากขนาดนั้นเลยเหรอลูกฮะ จูเนียร์ ฮะ เรียนยากขนาดนั้นเลยเหรอออกโรงเรียนมาไหมไม่ลูกออกโรงเรียนมาไหม <laughs> ง่วงมากเลยเหรอลูกเออหนูง่วงขนาดนั้นเลยเหรอลูก หืม ดูสายตาคนง่วงคนไปโรงเรียนง่วงมากง่วงมากครับแม่ ครูสอนหนูเยอะเลยใช่ไหมลูกหืมหนูเรียนห้องไหนเนี่ย ฮะ เออหนูเรียนห้องไหนเนี่ยลูกแม่จะได้ไปรับถูกไงเฮ้ <laughs>